ไปต่อกันที่ไต้หวันกันบ้างนะคะ ไปดูความน่ารักของรถไฟที่เป็นคิตตี้ทั้งขบวนกันบ้างค่ะ ซึ่งทางการไต้หวันนะคะตั้งใจที่จะเอาใจคนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของตัวการ์ตูนคิตตี้เลย นอกเหนือจากนี้ยังผลักดันให้การท่องเที่ยวเชิงรถไฟนั้นได้รับความนิยมมากขึ้น นอกเหนือจากการใช้รถไฟเป็นพาหนะในการเดินทางเพียงอย่างเดียว ติดตามพร้อมกันในรายงานพิเศษเลยค่ะ
การรถไฟแห่งไต้หวันเปิดตัวขบวนรถไฟสาย Hello Kitty ครั้งแรกเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา เพื่อดึงดูดแฟนๆ ตัวการ์ตูนชื่อดังของค่ายซานริโอจากญี่ปุ่น ที่ต้องการสัมผัสประสบการณ์แปลกใหม่ ผ่านการเดินทางด้วยรถไฟขบวนนี้ ก่อนหน้านี้สายการบิน EVA Air ได้นำเสนอบริการการเดินทางด้วยเครื่องบินที่ตกแต่งภายในด้วยแนวคิด Hello Kitty มาแล้ว การรถไฟแห่งไต้หวันจึงนำไอเดียนี้มาใช้กับการเดินทางทางรถไฟบ้าง เพื่อหวังกระตุ้นให้ผู้คนอยากเดินทางด้วยรถไฟเพิ่มขึ้น ในฐานะยานพาหนะสำหรับการเดินทางพักผ่อน
我们让从今天开始搭火车不再只有搭火车，
โจวายชูผู้อำนวยการการรถไฟแห่งไต้หวันเปิดเผยว่าทุกวันนี้ผู้คนไม่ได้นิยมเดินทางด้วยรถไฟเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
而让台湾这样子的一个新的列车。
จึงต้องการเพิ่มขบวนรถไฟสำหรับการท่องเที่ยว เพื่อให้ผู้คนที่เดินทางมาไต้หวันได้รับความสนุกสนาน โดยเฉพาะการท่องเที่ยวทางรถไฟที่มีความน่าเชื่อถือ และทำให้นักท่องเที่ยวรู้สึกผ่อนคลาย และหวังว่ารถไฟ Hello Kitty จะสร้างความสุขให้แก่ทุกๆคนโครงการนี้สามารถดึงดูดเหล่าสาวก Hello Kitty ให้เดินทางมายังสถานีรถไฟเมืองซูหลินในนิวไทเปซิตี้เพื่อถ่ายภาพกับขบวนรถไฟ ขณะที่บางคนแต่งกายในธีม Hello Kitty อีกด้วย สำหรับรถไฟขบวน Hello Kitty จะเดินทางระหว่างเมืองซูหลินไปยังเมืองไถตง ซึ่งจะผ่านแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ริมชายฝั่งตะวันออก รวมถึงช่องเขาไทลูเก๋อ การรถไฟแห่งไต้หวันมีแผนจะเปิดตัวสินค้าอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับ Hello Kitty เพิ่มเติม เช่นอาหารกลางวันธีม Hello Kitty นอกจากนี้ยังมีแผนจะเพิ่มขบวนรถไฟตัวการ์ตูนต่างๆ อีกในอนาคต สำหรับแฟนรุ่นใหญ่ที่ตกหลุมรัก Hello Kitty คนนี้สวมเสื้อสเวตเตอร์ลายคิตตี้มาร่วมถ่ายรูปกับขบวนรถแนวคิดแปลกใหม่ขบวนนี้ ซึ่งเธอบอกว่าเธอชอบ Hello Kitty เพราะไม่มีปากทำให้คิตตี้ดูเหมือนมีความสุขทุกๆวันโดยเฉพาะเมื่อมีเวอร์ชันนางพยาบาลออกมาเธอยิ่งรู้สึกชอบคิตตี้มากขึ้นไปอีกเพราะเธอมีอาชีพเป็นนางพยาบาลรวมทั้งหวังว่าจะส่งผ่านความสุขและกำลังใจไปยังผู้คนรอบๆตัวเธอ
因为它是一个没 有嘴巴的，所以看起来每天都是很开心的。那自从他出护士Kitty 以后，因为我是从事护理工作，所以我非常喜欢它。我希望把我的开心跟我的快乐带给我身边每一个人。
Smart Biz เศรษฐกิจติดจอรายงาน
น่าจะถูกใจคอคิตตี้หลายคนเลยทีเดียวนะคะ